วิธีทำให้เขาคิดถึงและหลงใหลคุณมากขึ้น ซึ่งโค้ชเชมีสองวิธีนี้นะคะ ที่จะช่วยให้คุณดูมีเสน่ห์และสร้างเสน่ห์ขึ้นมากับตัวคุณเอง ข้อแรกเลยค่ะ เวลาที่เราคุยกัน คุณต้องรู้จักศิลปะในการคุยนะคะ โดยการที่ไม่ได้ตอบแชทเร็วเกินไป เราเรียกว่าเป็นการป้อนข้อมูลทำให้อีกฝ่ายรู้สึกเกิดความรู้สึกอยาก อ่า เมื่อเขาเกิดความรู้สึกอยาก หรือเกิดความรู้สึกที่มันต้องการมากๆอ่ะ คนคนหนึ่งจะเฝ้ารอ คนคนหนึ่งจะรออยู่ตรงนั้น คุณว่าจริงไม่จริง ประหนึ่งเหมือนกับว่าเวลาที่คุณต้องการอะไรสักอย่างหนึ่ง เออ หรือคุณชอบใครสักคนหนึ่ง แล้วคุณอยากคุยกับเขาอ่ะ คุณส่งแชทไปหาเขา คุณจดจ่ออยู่ตรงนั้นว่า เอ๊ะ เมื่อไหร่เขาจะตอบ เอ๊ะ เมื่อไหร่เขาจะทักมา จริงไม่จริง อ่า เกะ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ ในเรื่องของความรักนะคะ การที่คุณจะสร้างเสน่ห์ให้กับตัวเอง ทำให้เขารู้สึกคิดถึงจนหลงใหลคุณ คุณก็ต้องใช้ศิลปะในการคุย อ่า หมวดนี้เราใช้ในเรื่องของการสร้างความสัมพันธ์นะ หรือแม้กระทั่งคู่รักที่อยู่ด้วยกันไปนานๆ แล้วความรู้สึกความผูกพันน่ะ มัน มันกราฟมันเรียบแล้ว มันเริ่มแบบว่ามันไม่ได้มีความตื่นเต้น ซึ่งจำเอาไว้เลยว่ามนุษย์เราชอบความตื่นเต้น ถ้ามันมีความตื่นเต้นเข้ามาแทรกบ้างอ่ะ มันจะทำให้รู้สึกแบบ เอนโดฟิน โดปามีนอ่ะ เซโรโทนิน สารในสมองอะค่ะ มันจะหลั่งมากขึ้น โอเคไหมคะ ข้อที่สองคือทิ้งคำพูดให้เขาคิดก่อน เวลาจะจบสนทนา หรือเวลาจะแยกย้าย หรือว่าเวลาที่จะหยุดคุย ซึ่งคำพูดเหล่านี้นะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของเราเล่าเรื่องแล้วเขาติดลมอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเราเบรก หรือเราบอกว่าวันนี้สนุกมากๆเลย พรุ่งนี้เจอกันอีกนะคะ หรือวันนี้มันเป็นอะไรที่รู้สึกว่ามันพิเศษมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไว้เจอกันครั้งหน้านะ อะไร อะไรประมาณเนี้ย ซึ่งมันจะทำให้ข้อความที่คุณพูดอะค่ะ มันรีเพลย์ในหัวของเขา เล่นซ้ำไปเล่นซ้ำมา ซึ่งมันเท่ากับว่าเราสต็อปแล้วให้เขาโฟกัสที่คุณ ดังนั้นจึงไม่แปลกค่ะ เขาถึงคิดถึงและหลงไหล ซึ่งในกระบวนการทั้งหมดที่โค้ชเชมกล่าวมานะ มันจะต้องประกอบไปด้วยรูปลักษณ์อะไรต่างๆด้วยนะ ซึ่งในคอร์สนะคะ จิตวิทยาเกี่ยวกับเรื่องความรัก โค้ชเชมจะอธิบายให้คุณเลยว่า การที่คุณจะเป็นคนที่ทำให้เขาคิดถึงและมีเสน่ห์ คุณควรจะเซตตัวเองยังไง แล้วแบบคล้ายๆว่าเราจะปรุงตัวเองยังไงให้เราเป็นคนที่มีเสน่ห์และน่าดึงดูด และที่สำคัญคือคุณจะได้รู้จักเขามากขึ้น ได้รู้ทันเกมผู้หญิงและผู้ชายมากขึ้นค่ะ ใครสนใจเรียนติดต่อได้ที่แอดชะเอมเลยนะ ซึ่งโค้ชเชมกำลังจะเปิด แล้วก็ได้รวบรวมเนื้อหาซึ่งแบบนานมากๆเลย รับรองว่ามันดีและมีประโยชน์ในเรื่องของความรักมากๆ ใครสนใจเรียนนะคะ ติดต่อได้ที่แอดชะเอม หรือเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้ก่อนค่ะ